เราจะมาทดลองใช้ลูกเหล็กเป็นลูกกระสุนนะครับ เป็นลูกกระสุนของหนังหนังสติ๊กนะครับ ลูกกระสุนหนังสติ๊ก ขนาดก็ขนาด แปด มิลครับ เราจะใช้ในการล่าสัตว์ก็ได้ หรือว่าใช้ในการกีฬาก็ได้ครับ ทำระยะหวังผลได้ไกลนะครับ ใช้ยิงคู่กับยางวงนะครับ จะยิงแบบไหนล่ะครับ เดี๋ยวลองมารับชมผมต่อเลยนะครับผม ระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ย ถือว่าไกลนะครับ ยิงแล้วลูกไม่ตกก็ถือว่าเล็งไปตามเป้าเลยครับ ไม่ต้องยิงเผื่อเป้าครับ ครับ มารับชมกันเลยรับมารับชมภาคปฏิบัติกันเลยครับ เรามาทดลองประสิทธิภาพของยางวงกันดีกว่าครับ ยางวงที่ผมปลูกเองเนี่ยครับ ปลูกเป็นสองตอนแบบนี้ครับ ใช้รีวิวหนังสติ๊กไฮเทคนะครับ ที่ผมประดิษฐ์เอง ใช้งบเพียง ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง กระสุนของเราคือลูกเหล็กขนาด แปดจุดศูนย์ มิลนะครับ เราจะทดลองยิงกระป๋องใบนี้ ทดสอบความแรงทดสอบความไกลและความเสถียรและความเสถียรภาพของยางวงอันนี้นะครับ เราจะทดลองในระยะ ยี่สิบ เมตรครับ ถือว่าไกลมากครับ ยี่สิบ เมตรและเป้าขนาดนี้ครับ ลองดูประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพว่าจะดีจริงหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยครับ ครับโดนกลางกระป๋องเลยครับ ทะลุสองด้านเลยครับ นี่ด้านหน้าอ่าด้านหน้านะครับ และนี่ทะลุด้านหลังเลยครับ ถือว่าแรงมากครับระยะยี่สิบเมตร นัดแรกเนี่ยยิงเฉียวไปนิดเดียวครับนัดสองเต็มๆเลย เนี่ยครับยางวงครับ อ่าความแรงและความเสถียร ไม่แพ้กับยางจีนเลยครับ ผมรับประกันครับ ใครที่ใช้ยางวงเนี่ย จะรู้ดีครับ หนังสติ๊กไฮเทค ที่ทำเองนะครับ เป็นหนังสติ๊กไทยประดิษฐ์ ใช้งบเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น เนี่ยครับ ผูกยางวงไปสองตอน รังกระสุนเป็นแบบธรรมดาเล็กๆเนี่ยครับ ใช้ลูกเหล็กขนาดแปดมิล แปดมิลลิเมตร ครับศูนย์หน้า เนี่ยครับศูนย์หน้าปรับแต่งความ ความกว้างความแคบของง่ามได้ครับ แล้วก็ เนี่ยครับน็อตนี่ ถอดเปลี่ยนยางวงได้ได้แบบ ง่ายดายครับใช้เวลาที่แบบรวดเร็วมาก อ่า น้ำหนักน้ำหนักเพียงสองร้อยกรัมเท่านั้นสองร้อยหกกรัมครับน้ำหนักรวม เรามาดูที่ว่าผมยิงเมื่อกี้นะครับ นัดแรกจะเฉียวไปนิดเดียวไม่โดนครับ นี่โดนอ่านี่ยิงนัดสองครับเนี่ยครับทะลุ ทะลุเป็นรูโบแล้วครับแห่นะครับกระป๋องกาแฟ ทะลุจากด้านหน้า สู่ด้านหลังครับเนี่ยครับอันนี้เป็นรอยกระสุนเลยครับเนี่ยครับ โฟกัสดูใกล้ครับเนี่ยครับ แรงมากครับ ยิงในระยะยี่สิบเมตรครับ อ่ายางวงครับ อันนี้ของผมก็ ผูก ช่วงบนนี่ ช่วงต้นยางนี่คือ ผูกห้าครับห้าเส้น แล้วก็วงปลายเนี่ยครับวงปลายผูกสี่เส้นครับ สรุปสรุปง่ายๆคือว่า โคนห้าเส้นปลายสี่เส้นครับ ใช้สูตรนี้ครับ อืมจะใช้ล่าใช้การกีฬาหรือใช้ล่าก็ก็ดีครับ ทำระยะหวังผลได้ดีเลย ทำระยะหวังผลได้ดีมากเลยครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาเวลา ทำคลิปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับหนังสติ๊กครับ มันมีประโยชน์มากทีเดียวเลยหนังสติ๊กไทยเนี่ย ครับ แรงแล้วก็ประหยัดมีความแม่นยำสูงนะครับ ครับคนไทยทำเองใช้เองครับผมไม่หวงวิชาครับ สวัสดีครับ